สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 16 ตุลาคม 2566 มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเกี่ยวกับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างทางด้านอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสหลังจากที่กลุ่มฮามาสนั้นเปิดปฏิบัติการอัลอักซอฟลัดเข้าโจมตีอิสราเอลแบบสายฟ้าแลบหลายฝ่ายนั้นพุ่งเป้าไปที่การข่าวของอิสราเอลนะครับโดยเฉพาะมอสซาดซึ่งได้ชื่อว่าเป็นหน่วยข่าวกรองที่มีศักยภาพลำดับต้นๆของโลกนั้นพลาดในเรื่องการข่าวในครั้งนี้ในการที่จะตามติดเกาะความเคลื่อนไหวของกลุ่มฮามาสจนทำให้กลุ่มฮามาสนั้นปฏิบัติการในครั้งนี้ได้สำเร็จซึ่งก็ต้องบอกว่านี่เป็นความล้มเหลวของข่าวกรองอิสราเอลนอกจากข่าวกรองอิสราเอลแล้วเนี่ยครับพันธมิตรของอิสราเอลอย่างสหรัฐอเมริกาเองก็ถูกโจมตีเช่นเดียวกันหลายฝ่ายนั้นวิพากษ์วิจารณ์ข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาว่ามีความล้มเหลวกับเหตุการณ์และสถานการณ์นี้ จนกระทั่งล่าสุดนั้นเนี่ยครับเจ้าหน้าที่ข่าวกรองของสหรัฐระดับสูงนั้นได้แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้กับสื่อมวลชนนะครับบอกว่าสหรัฐไม่ได้มีส่วนรับผิดชอบต่อความล้มเหลวของข่าวกรองอิสราเอลแต่อย่างใดแล้วก็บอกด้วยนะครับว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในอิสราเอลที่ผ่านมานั้นข่าวกรองสหรัฐให้ความสำคัญกับอิสราเอลในระดับต่ำมากต่ำกว่าอิรักแล้วก็ซีเรียที่มีกองกำลังของสหรัฐปฏิบัติการอยู่ในพื้นที่เหล่านั้นเจ้าหน้าที่สหรัฐก็บอกนะครับว่ากลุ่มฮามาสปัจจุบันนั้นอยู่ในความรับผิดชอบของการติดตามข่าวของข่าวกรองอิสราเอลไม่ใช่ข่าวกรองของสหรัฐแต่ว่าถ้าสหรัฐอเมริกานั้น อยากจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับกลุ่มฮามาสส่วนใหญ่ก็คือจะประสานขอข้อมูลจากทางด้านข่าวกรองของอิสราเอลเสียเป็นส่วนใหญ่เจ้าหน้าที่ของกองทัพสหรัฐนั้นยอมรับตรงๆนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นความผิดพลาดเป็นความหละหลวมของข่าวกรองอิสราเอลอย่างแท้จริงและที่ผ่านมานั้นสหรัฐเองก็มีความร่วมมือกับอิสราเอลในหลายด้านในหลายเรื่องด้วยกันแต่ในเรื่องของการข่าวนั้นก็บอกว่าที่ผ่านมาสหรัฐไม่ได้ไปเกาะติดไม่ได้ไปติดตามกลุ่มฮามาสแบบใกล้ชิดไม่เหมือนกับทางด้านในกลุ่ม IS หรือว่า ISIS ที่อยู่ในซีเรียรวมถึงกลุ่มที่มีความเคลื่อนไหวอยู่ในประเทศอิรักสิ่งที่น่าสนใจนั้นนะครับก็เป็นที่รู้กันว่าสหรัฐอเมริกานั้นทุ่มเงินระดับพันล้านดอลลาร์สหรัฐในแต่ละปีสำหรับการหาข่าวกรองลับและก็วิเคราะห์ข่าวกรองลับทั่วทั้งโลกนะครับ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นก็บอกว่านี่เป็นความล้มเหลวในการทำงานของสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าในการทุ่มงบประมาณจัดเก็บข่าวข้อมูลต่างๆนั้นกระจายไปทั่วทั้งโลกแต่ทำไมเรื่องนี้การเคลื่อนไหวของกลุ่มฮามาสนั้นหลุดลอดหรือว่าไม่สามารถที่จะตามข่าวได้ในส่วนของข่าวกรองสหรัฐอเมริกาก็ถือว่านี่เป็นความหละหลวมนี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนะครับแม้ว่าสหรัฐอเมริกานั้นบอกว่าพวกเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้น้อยก็ตามแต่ว่าสื่อมวลชนในสหรัฐอเมริกานั้นก็บอกว่านี่คือความอันตรายถ้าไม่ทราบความเคลื่อนไหว กับกลุ่มต่างๆที่สหรัฐอเมริกาขึ้นบัญชีดำว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายนั่นก็มีโอกาสที่จะทำให้พลเมืองสหรัฐอเมริกานั้นตกอยู่ในอันตรายนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ